ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ปาล์ม Bicycle Channel ครับ วันนี้เราจะมารีวิวตัวใหม่ล่าสุดจากค่ายแคมป์กันก็คือตระกูล Impala นะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัว Impala ธรรมดา แล้วก็ตัวที่อยู่ตรงหน้าคือ Impala X นะครับผมจะมีอะไรดีราคาเท่าไหร่ได้อะไรไปบ้างในคลิปนี้มีคำตอบครับ ครับอรุณสวัสดิ์ครับ อย่างแรกเลยก็ขอมาเปลี่ยนสถานที่การถ่ายทำหน่อยตอนนี้ร้านปาล์มไบไซเคิลก็ขยับออกมาต่อเติมอีกนิดนึงนะครับผมเพราะว่าถ้าคุณเคยมาเที่ยวร้านผมแล้วคุณจะรู้ว่าแทบจะไม่มีที่เดินนะครับผมมีแต่ของตอนนี้ก็เลยก็ต่อเติมเล็กๆ น้อยๆ อยู่ด้านหน้านะครับผมก็จะให้เห็นบรรยากาศการก่อสร้างอยู่ตรงนี้นะครับผมมาวันนี้เราก็ตามคำเรียกร้องนะครับผมเราจะมารีวิวตัวใหม่ล่าสุดจากค่ายแคมป์แคมป์คือใครแคมป์ก็คือค่ายเดียวจาก Lego Bike นะครับผมก็คือ Twitter Backer Wister ต่างๆเนี่ยแคมป์ก็เป็นหนึ่งในค่ายของ Twitter Bike นะครับผมเพราะฉะนั้นการรับประกันสินค้าต่างๆ ก็มีความรับผิดชอบสูงใน product ต่างๆนะครับก็เลยมั่นใจมีแคมป์เข้ามาขายในร้านปาล์มไบค์ด้วย ตัวแคมป์ตัวเนี้ยเป็นยังไงนะครับผมมันคือเสือหมอบที่คุ้มมากในตอนนี้นะในชั่วโมงนี้นะครับผมเพราะว่าคุณได้เกียร์ญี่ปุ่นแล้ว คือเกียร์ Shimano หนึ่งศูนย์ห้า ยี่สิบสอง speed นะครับผมรหัสตัวใหม่คือ อาร์ เจ็ดพัน ก็มาพร้อมกับรถในราคา สองหมื่น ต้นๆ แบบนี้มันก็น่าตื่นเต้นดีนะครับผมส่วนทรวดทรงตัวเนี้ยเหมาะกับใครตัวนี้คือทรง all around นะครับผมสำหรับใครที่อยากจะเริ่มต้นเสือหมอบคันแรกหรือว่าจะพัฒนาเสือหมอบคันเดิมให้มันดีขึ้นนะครับผมคันนี้ก็ถือว่าอยู่ในระดับกลางๆแล้ว เพราะว่าได้เกียร์ญี่ปุ่นแล้วก็ได้เฟรมที่สวยแบบนี้นะครับผมมันคือทรง all around ทรง all around เหมาะสมกับใครก็คืออ่า คนที่อยากจะเน้นปั่นท่องเที่ยวแล้วก็สบายนะครับผมแล้วก็ ไม่ได้ก้มอย่างที่คิด เพราะฉะนั้นตัว all around ก็เป็นหนึ่งในทางเลือกที่น่าใช้นะครับ เริ่มต้นกันที่ยางครับ ยางตัวนี้ก็ถือว่าได้ยางค่อนข้างดีเลยนะ ตัวนี้ก็จะได้เป็นของ Maxxis ไปนะครับ ผมจะมีขนาดอยู่ที่ เจ็ดร้อยคูณยี่สิบห้า หน้าของมันเนี่ยก็สามารถไปได้ทุกที่นะครับผม เพราะว่าจะมีลายลิดน้ำเล็กๆ น้อยๆ อยู่ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นยางที่ดีในการเริ่มต้นกับ Complete Bike ตัวนี้เลย ต่อมาคือด้านชุดล้อครับ ด้านชุดล้อตัวนี้จะได้เป็นชุดล้อขอบอ่าไม่สูงมากไปสำหรับ all round ไงก็คือคุณต้องสามารถท่องเที่ยวขึ้นเขาได้ด้วย แล้วคุณก็ต้องสามารถปั่นทางเรียบได้ด้วยนะครับผมก็ขอแนะนำเป็นล้อที่สูงประมาณนี้กำลังดี เพราะว่าล้อตรงเนี้ยขอบสูงอยู่ที่ สามสิบ นะครับผมแล้วก็เป็นดุมแบริ่งแน่นอนจาก Luce ขึ้นล้อแบบ สามสิบสอง แบบนี้มันก็ทนดีเหมือนกันนะครับผมแล้วก็ลื่นไหลดี หลายคนสงสัยว่า มันมีขนาดเท่าไหร่นะ ก็ขนาดของมันนะครับผมก็คือด้านหน้าจะเป็นแกน เก้า จะมีขนาดกว้างอยู่ที่ หนึ่งร้อย ส่วนด้านหลังก็จะเป็นแกน เก้า เหมือนกันจะมีความกว้างอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า นะครับ ด้านล้อก็เรียบร้อยนะครับผมลื่นไหลดีเป็น ซีลแบริ่งแน่นอนนะครับผมเรามาฟังเสียงกันเสียงค่อนข้างดังหน่อยนะวันนี้ เสียงนี่ค่อนข้างดีกว่าที่คิดไว้นะครับผมเพราะว่าโดยทั่วไปแล้วผมก็นึกว่าเสียงเงียบๆนะแต่ตัวนี้เสียงค่อนข้าง ดังแล้วก็ละเอียดดีนะครับผมสำหรับตัวล้อชุดนี้ของตัว Impala X ตัวนี้ ต่อมาคือชุดขับเคลื่อนครับชุดขับเคลื่อนตัวนี้ก็ถือว่าเป็นไฮไลท์ที่ทำให้รถคันนี้น่าดึงดูดมากขึ้นนะครับผมก็เพราะว่ามันได้เกียร์จากญี่ปุ่นมามีชื่อว่า Shimano รหัสชื่อว่า อาร์ เจ็ดพัน นะครับผมแน่นอน สาม ชิ้นที่สำคัญที่สุดที่จะทำให้รถมันวิ่งได้ดีนะครับผมก็จะมีอยู่แค่ สาม ชิ้นก็คือตัว shifter สับจานตีนผีนะครับผมล้วนแต่เป็น Shimano หนึ่งศูนย์ห้า รวยทั้งนั้นเลย ส่วนจานนะครับผมจานตัวนี้จะได้เป็นจานของอ่าโปรเวลแต่ว่าจะเป็นชื่อว่ารุ่นว่า Victor นะครับผมจะมีขนาดอยู่ที่ ห้าสิบ สามสิบสี่ ส่วนขาจานก็จะมีความยาวอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ก็คือตัว Complete Bike ที่ออกโรงงานส่วนมากจะให้ไซส์นี้มานะครับส่วนด้านหลังเนี่ยก็จะมีสเตอร์ สิบเอ็ด speed จะมีขนาดอยู่ที่ สิบเอ็ด แล้วจะไปจบอยู่ที่ ยี่สิบแปด นะครับผมมาพร้อมกับโซ่ เค เอ็ม ซี เอ็กซ์ สิบเอ็ด เลย ก็ถือว่า ครบนะ สำหรับการเริ่มต้นของ Complete Bike นะครับผมสำหรับส่วนตัวนะตามประสบการณ์ที่ทำร้านจักรยานมานะครับผมก็หลายๆคนก็จะบอกว่าเอ้ยได้ หนึ่งศูนย์ห้า ไปแล้วแต่ว่าไม่ครบนะครับผมหนึ่งเนี่ยที่ไม่ครบเนี่ยก็คือการตัดให้จักรยานคันแรกเนี่ย มันราคาประหยัดลงมานะครับผมเพราะว่าชุดเกียร์ Shimano เฉยๆตอนนี้มันราคาก็เกือบ หมื่นหกพัน แล้วอะแต่ว่ามาอยู่ในรถทั้งคันใน สองหมื่น ต้นๆ สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย กับ สองหมื่นสองพันเก้าร้อย เนี่ยชุดเกียร์เฉยมันก็เกือบท่วมรถแล้วนะครับผมก็ถือว่าคุ้มมากๆเลยในการเริ่มต้นเนี่ยแต่ถ้าคุณคิดดูอีกทีนะครับผมตามประสบการณ์ที่ผมทำร้านจักรยานมาเนี่ยอย่างเช่นตัวสเตอร์นะครับผมได้ของซันชัยมามีขนาดอยู่ที่ สิบเอ็ด ยี่สิบสอง บางคนเนี่ยได้ไปก็เอาไปแขวนประดับบ้านไว้เฉยเพราะว่าส่วนมากเนี่ยเขาจะเอาไปท่องเที่ยวขึ้นเขากันเขาก็จะมาเปลี่ยนเป็นตัวสเตอร์ที่มีขนาดใหญ่ขึ้นไม่ว่าจะเป็น สิบเอ็ด สามสิบสอง สิบเอ็ด สามสิบสี่ อะไรต่างๆเนี่ยเพราะฉะนั้น ถ้าโรงงานนะครับผมบังคับเอาของดีมาให้เลยเอา หนึ่งศูนย์ห้า มาให้เลยแต่ราคาเพิ่มขึ้นไอตัวเฟือง หนึ่งศูนย์ห้า ที่คุณไม่ได้ใช้เนี่ยมันก็เสียเปล่าประโยชน์ใช่ไหมครับผมเพราะฉะนั้นไม่ต้องซีเรียสครับสำหรับคำว่าชุดเกียร์ครบหรือไม่ครบเพราะว่าอนาคตยังไงคุณก็ต้องไปแต่งอยู่แล้วอย่างเช่นตัวใบจานหน้าบางคนอาจจะ ห้าสิบ สามสิบสี่ ไม่พออยากจะได้หนักกว่านี้นะครับผมจานตัวนี้ก็เหมือนได้ฟรีมาอยู่แล้วก็ใช้เป็น ห้าสิบสอง สามสิบหก ห้าสิบสาม สามสิบเก้า อะไรก็แล้วแต่ขาของลูกค้านะครับผมเพราะฉะนั้นอย่าไปซีเรียสครับว่าชุดเกียร์ครบหรือไม่ครบเพราะว่าคุณได้ไปคุณก็ต้องไปแต่งอยู่แล้วอันนี้เป็นคำแนะนำจากร้านนะครับผมเพราะว่าผมเจอลูกค้าที่เข้ามาแล้วก็มาเปลี่ยนตอนหลังเนี่ยเยอะมากๆเลยอย่าไปเสียดายนะครับผมกับชุดเกียร์คำว่าสามชิ้นอย่างนี้แค่นี้ตัวออกคำสั่งตัวละคำสั่งเป็นชุดเดียวกันก็ถือว่าคุ้มค่ามากๆแล้ว ต่อมาคือด้านเบรกครับ ด้านเบรกตัวนี้ที่ได้ไปก็คือเบรกอ่าดิสเบรกนะครับผมจะเป็นดิสเบรกแบบดึงสาย แล้วก็จะไปสับใส่ปั๊มที่เป็นไฮดรอลิกที่อยู่ด้านล่างตรงนี้ หลายคนอาจจะตั้งคำถามไปว่าถ้าเราซื้อตัวดิสเบรกไปแล้วเราจะกลับมาใส่ริมเบรกได้ไหมคำตอบคืออ่าได้นะครับผมตรงนี้มีรูรองรับไว้ให้กลับมาใส่ริมเบรกได้ แต่ตัวตะเกียบข้างหน้าไม่สามารถทำมาใส่ได้นะครับ แล้วก็ความกว้างของเฟรมก็ไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นตัดสินใจดีๆครับ เงิน หนึ่งพัน บาท คุณจะเอาดิสหรือคุณจะเอาริมนะครับผมมีให้คุณเลือกทั้งคู่เลย ต่อมาคือด้านเฟรมครับ ด้านเฟรมตัวนี้ก็ถือว่าสวยนะครับผมเก็บงานได้ดีแล้วก็ค่อนข้าง modern ทันสมัยมากเลย ก็คือการใช้ถ้วยคอแบบ taper ที่ข้างบนกับข้างล่างจะไม่เท่ากันนะ ส่วนตัวการเก็บสายนะครับผมก็คือเข้ามาจากด้านคอ แล้วก็ออกไปทีหนึ่งไปโผล่ตรง bottom bracket เลย ส่วนตัวตะเกียบเนี่ยมันก็จะมีสายร้อยไว้ข้างในตะเกียบอีกทีนะครับผมก็สวยงามดีนะนะครับแล้วก็เป็นอลูมิเนียมอ่าตัวนี้เป็นอลูมิเนียม ส่วนตะเกียบจะเป็น full carbon นะครับผมตัวนี้จะเป็นคาร์บอนไฟเบอร์ช่วยลดการสั่นสะเทือนที่จะขึ้นมาถึงข้อมือแล้วก็ตัวคุณนะครับสำหรับตัวตะเกียบตัวนี้ เรามาดูลักษณะของท่อจักรยานคันนี้บ้างนะครับผมด้านบนก็ไม่ใช่เป็นแบบกลมๆทั่วไปนะครับผมค่อนข้างน่าสนใจทรงมันจะเป็นคล้ายๆทรงอะไรดีทรงเพชรนะครับผมตั้งขึ้นแบบนี้ แล้วก็ส่วนด้านล่างเนี่ยมันจะทำเป็นท่อคล้ายๆ แบบว่าเป็นท่อทรงหยดน้ำนะครับผมไม่ใช่เป็นกลมๆธรรมดา มันก็สวยของมันดี ท่อหยดน้ำก็คืออ่าหลังจากลมปะทะเข้ามา มันก็จะรีดออกไปแบบนี้นะครับผมมันจะไม่กินแรงมาก มันจะช่วยลดแรงต้านให้คุณนะครับผมส่วนด้าน seat tube นะครับตรงนี้ก็จะเป็นท่อกลมธรรมดา เพราะฉะนั้นสามารถหาซื้อเปลี่ยนหาซื้อแต่งอะไรของคุณได้เลย แล้วก็การรัดหลักอานของมันเนี่ยทันสมัยมากเลยนะครับผมก็จะอยู่ในรูตรงนี้ แล้วก็ค่อยเอาเข้าเอาออกปรับความสูงตรงนี้นะครับผมจะได้ไม่ต้องมากินลมนะครับผมออกแบบได้สวยนะครับผมแล้วก็แน่นอนครับผมตัว seat stay เอาลงมาข้างล่างแบบนี้นะครับผมเหมือนหลายแบรนด์ดัง ๆ ที่ตอนนี้ก็กำลังทำอยู่ก็เขาบอกว่ามันช่วยเก็บลมได้ดีขึ้นนะครับผมแล้วก็ปั่นได้นิ่มนวลกว่าเดิมนะครับดูแล้วค่อนข้างทันสมัยนะครับผมตัวเฟรมตัวนี้ ขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับผมด้านคอแฮนด์ตัวนี้ที่ให้ไปก็จะได้เป็น stem อลูมิเนียมจาก Luce จะมีความยาวนะครับผมอยู่ที่ แปดสิบ ส่วนด้าน handlebar นะครับก็จะมีความกว้างอยู่ที่ สี่ร้อย ต่อมาคือชิ้นสุดท้ายนะครับผมคือเบาะเบาะตัวนี้ออกแบบมาได้สวยมากเลยเป็นเบาะสำหรับเสือหมอบที่แท้จริงนะครับผมจะมีลักษณะที่ยาวแล้วก็เพรียวที่สำคัญก็คือมันเป็นเจลที่นั่งค่อนข้างสบายครับก็จบกันไปสำหรับตัว Camp Impala X นะครับผมทั้งหมดนี้ในราคาเพียง สองหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นสำหรับเวอร์ชันดิสเบรกส่วนใครที่อยากจะได้เป็นริมเบรกนะครับผมก็ประหยัดไป หนึ่งพัน บาท ราคาเพียง สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับผมถือว่าคุ้มค่ามากเลยสำหรับรถ complete ที่เริ่มต้นในราคา สองหมื่น ต้นๆ แบบนี้นะครับผมที่ได้เกียร์ Shimano หนึ่งศูนย์ห้า ท้าเทียบทุกแบรนด์ในตลาดเลยว่ามีใครให้คุณได้บ้างในราคาแค่นี้นะครับผมก็มี สอง สีให้เลือกนะครับผมสีที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็คือตัวสีเทาดำแล้วก็มีอีกสีนึงก็คือตัวเทาแดงตามรูปภาพนะครับ แล้วก็คำถามสุดท้ายก็คือน้ำหนักชั่งจริงมาเท่าไหร่ป่ะเดี๋ยวเราไปชั่งน้ำหนักกัน
ชั่งจริง Camp Impala X นะครับ ดิสเบรกไซส์ สี่สิบแปด เดิมๆ ไม่รวมบันได น้ำหนักที่ออกมาคือ เก้าจุดหกแปด ครับผม
ครับลากันไปก่อนครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็เชิญกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วย ส่วนใครยังไม่ได้กด subscribe กด subscribe เลยครับ จะได้ไม่พลาดของฟรีในราคาประหยัดที่ร้านปาล์มไบไซเคิลคัดสรรมาให้คุณเสมอแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ